ที่เราเลิกกันเนี่ยมันเป็นเพราะเราสองคนจริงๆ คนมองว่าหนูไปหลอกเขาอยากจะได้กระแสเพิ่มว่าเขาเป็นดาราอยากจะดังตอนที่หนูคบเขาอะเขาหล่อมากสำหรับหนู
แต่ได้ข่าวว่าก็มีความรักครั้งหนึ่งที่ถึงขั้นตามผู้ชายเข้ามาในกรุงเทพเลยแล้ว
เป็นแฟนคนแรกเลยเขาบอกเลิกเรา เราก็เลยจองตั๋วรถตู้นั่งมาลงอนุสาวรีย์ซึ่งไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตเราก็ไม่ได้รักแล้วว่าจะมาทำไม
ตำนานนางรอง
ตำนานนางรองทั้ง
อืมประกวด
เรื่องเรียนเรื่องประกวดกับนางงามเรื่องแฟน
เรื่องแฟน
แบบได้อะไรมาก็ต้องเสียอะไรไปดวงเขามีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองอ่ะมันก็เลยทำให้เขาอ่ะเอ้ยที่สองก็ได้ดังเหมือนกันปังเหมือนกันแต่ไม่ต้องเสียอะไรไป
ก็ต้องเสียบางอย่างไป
นี่
อุ๊ย
โอ้ยเปิดร้านวันนี้ลูกค้าของเราก็คือเป็นคนสวยคนหนึ่ง
คุณแม่
ผู้ชายลุมอีกแล้ว
พี่ก็มีเรื่องราวให้เราต้องพูด
ไม
อ่าแต่ก็
ตลอด
่
ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีเจ้าของจริงหรือเปล่าหรือความสัมพันธ์เป็นยังไงด้วยเออ
แต่ก่อนอื่นเลยอะทำไมหน้าละมุนอย่างนั้นนะ
คือ flying to Korea มา
ยะ
อ่าอันยองเอกาเซโย
อันยองอาซิโยอะแม่
น้ำเพชรอิมิดาเอออืม
เราสวยอยู่แล้วเราไปยังไงไหนเล่าสิมันเกิด
อืม
คือ
จากแรงบันดาลใจตรงไหน
จะพูดไปก็อายค่ะเพราะว่า
ไม่ต้องอายหรอก
เพราะตรงนี้ก็ทำหน้ากันหมด
เพราะว่าเอา เอาจริงคนแถวนี้น่าอายกว่า
เอ้ย <laughs> คือตอนแรกหนูไปเที่ยวเกาหลีไปกับฟุกกะล่อน
อืม
อ่า
ไม่ได้ตั้งใจจะไปทำหน้าเลยแต่ว่า
อืม
อ่า
แฟนฟุกกะเอ้ยแฟนเก่าแฟนเก่าเหรอแม่
ความสัมพันธ์แบบฟุกมัน
เออฟุกมันนะคะความสัมพันธ์ฟุกมันเนี่ยแฟนเฟื่อนแล้วกันนะ
เฟื่อนเฟื่อน
เอ้ย
เฟื่อนเขาเนี่ยไปไปทำหน้าโครงหน้าเออเราก็เลยโอเคก็ไปเที่ยวของเราอะไรเงี้ยจนกระทั่งพอเราไปถึงเนี่ยพี่ซินดี้เอเจนซี่ที่อยู่ที่เกาหลีเนี่ย
อ่า
อืม
เขาก็ทักมาบอกเอ้ยน้ำเพชรอยากฉีดหน้าไหมเป็นเซ็ตผิวดาราอะไรเงี้ยเราอุ๊ยก็แค่ฉีดหน้าเองไม่ต้องพักฟื้นอะไรวันเดียวหายเพราะว่าฟุกกะลอนก็ฉีดเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็ตัดสินใจไปอะค่ะก็พอไปฉีดปุ๊บเนี่ยคุณหมอก็ประเมินว่าอุ๊ยผิวดีมากเลยแต่ว่าหน้าผากเนี่ย
ผิวดีจริง
หน้าผากมันยุบไปนิดนึงนะแบบหมออยากเติมเป็นไขมันให้ใช้ที่ขานิดเดียวไม่เจ็บเพราะเราต้องวางยานอนหลับอยู่แล้ว
เออ เธอมีไขมันด้วยเหรอ
ขาเล็กมาก
ก็ขาลีบไปข้างหนึ่งเลยแม่เหลือแต่ก็
ออกก็สูบออกมาหมดเลยใช่ไหม
เข้าไปแค่สองซีซีนิดเดียวนะคะแม่แล้วเขาก็ฉีดแล้วทีนี้มันต้องวางยานอนหลับก็ชิลก็นอนหลับปกติก็ฉีดหน้าเสร็จปุ๊บตื่นมาแล้วก็นอนอยู่บนที่นอนแล้วอุ๊ยแล้วเราออกมาจากห้อง
อืมอืม
ได้ยังไง
ห้องฉีดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือคุณหมอก็เลยเปิดคลิปให้ดูปลุกแบบเขย่าอย่างเงี้ย
ไม่ตื่นเนาะ
ไม่ตื่นคุณหมอบอกไม่ได้ตายนี่ก็ก็ยังหายใจอยู่
ยังมี ชีพจรยังอยู
ก็ยังไม่ตาย
่ แต่ไม่ตื่นไม่มันหลับสนุกแหละ
สุดท้ายคือพี่เอเจนซี่ที่เป็น แอล จี บี ที อะค่ะต้อง
อ่า
ยกเพชรมาที่ห้องนอนห้องพักฟื้น
สรุปก็คือไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะหรอกที่เห็น
อืมก็
ไม่ทำ
หน้าละมุนก็แค่เติมไขมัน
เติมไขมันนิดเดียว
อ่ะฉันเห็นรอยรูเข็มบนหน้าผากนิดนึงใช่ไหม
เห็นไหม นี่ค่ะยังยังไม่ได้เอาออก
อ่ะนิดเดียวนิดเดียวเหมือนเหมือนเป็นสิว
ใช่ก็แปะไว้
เฮ้ยนิดเดียว
เหมือนเป็นสิว
ใช่
เออ
ก็คือแค่นั้นไม่ได้อะไร
ไม่ไม่ไม่บวมเลยนะ
ไม่ได้อะไร จริงๆเนี่ยเรียกว่าบวมแล้วค่ะแม่เพราะว่าหนูไปกินปูดอง
อ่ะแสลงระวัง
อยากกินใช่มันอยากกินมากแล้วเราก็เออลืมตัวเราฉีดมาเราคิดว่าฉีดผิวใสอย่างเดียว
เฮ้ยมันมันอันนี้อันนี้ถามจริงนะ
มันใส่จริง
ว่าเวลาเราทำหัตถการอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อ่า
มันมีผลจริงๆปะคือที่ถามเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าอีแบล
มีผลคือว่าอะไรไม่เข้าใจ
เออ
เนี่ยอีแพทมึงแบลไม่จำเลยสิ คือแค่รู้สึกอันนี้ไม่ได้เคยฉีดหน้าแต่รู้แค่ว่าถ้าหัตถการใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะ
อาจจะต้องหยุดที่ฉีดแล้วต้องหยุดอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
หมายถึงแบบถ้าโบท็อกฟิลเลอร์มาต้องหยุดของแสลงเลยเหรอใช่ไหม
เออหรือฉีดไขมันอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูมองว่ามันเป็นชั้นลึกด้วยแหละค่ะในส่วนของไขมัน
ไม่หรอกเพราะว่าของแสลงอ่ะมันมันมันจะเต็มไปด้วยโซเดียมมันจะทำให้บวมมันไม่ได้แสลงหรือไม่ดีต่อแผลนะแค่
อ่าบวม
มันก็เลยบวมฉุ
มัน
ใช่
อ่
ใช่มันจะบวมไม่
หนูหนูก็
า
หาย
พูดอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฉีดก็คือในชีวิตมีแค่ทำจมูกกับฟันวีเนียร์แค่นั้น
อ
อ่า
เองใช่ก็เดี๋ยวจะไปแก้จมูก
ื ม
ทำไมถึงอยากแก้
นี่ไงแม่ มันห้าปีแล้วแล้วมันแบบมีการตกของขอบซิลิโคนใด
อ๋อรูจมูกไม่เท่ากัน อันนี้คือซิลิโคนแบบ manual ปกติเลยใช่ปะไม่ได้มีแบบ
ๆหลังหู
ทำรอบเนี้ยมีแผนจะทำอาจจะต้องเปิดพงเปิดไพ่มาเป็นคนมูอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ค่ะ เป็นคนมูมากๆเลยค่ะแม่คือ
สุด
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตเนี่ยมูอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถ
เอาดี
ๆอ๋อ
จริงเน้นเน้นมูซะส่วนใหญ่
มีใครหนักกว่าฉันอีกเหรอเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆเหรอ
จริงค่ะจริงต้องเล่าย้อนก่อนว่าบ้านหนูเนี่ยไม่ได้มีฐานะรวยเลยขนาดนั้นมาก่อน
อืม เห็นบอกเป็นเด็กเนิร์ด
เป็นเด็กเนิร์ดเป็น
ที่อยู่ต่างจังหวัด
เด็กเด็กต่างจังหวัดเลยแล้วก็คือคุณแม่เนี่ยมีลูกเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ต้องรีบทำงานตั้งแต่แบบตั้งแต่วัยเด็กเนาะเขาก็เข้ามาหาลู่ทางทำงานในกรุงเทพก็มาเป็นสิบยี่สิบปีอะค่ะจนเขากลับไปบ้านช่วงหนูมัธยมแล้วเขาบอกแม่มีบริษัทแล้วจากมาทำมาทำงานในกรุงเทพเป็น
อืม
reception เป็นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่มาบุญครองเป็นอะไรอย่างเงี้ยกลับไปบ้าน แม่เปิดบริษัทแล้วหนูก็เลยอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้เขาสามารถเปิดบริษัทได้บ้างนอกจากความสามารถที่เขามี
แม่ก็เลยบอกว่า
แม่มู
อืมมูพอแม่
มูเพราะว่าแม่มูแล้วแม่ได้จริงๆ
Role model
role model
แล้วแม่มูแบบไหนศาสตร์อะไร
คือเขาไทย
ฮิน
อินเดีย
ฮินดูอะไรจีน
ฮินดูไปหมดเลยทุกที่ฮ่องกงมาเก๊าคือไปหมดเลย
อ
ใช่
ื
เออ
ม
ซึ่งแต่ละที่เขาจะขอไม่เหมือนกันเพื่อที่เราจะได้รู้ว่า
วัดผล
เออตัวนี้คนนี้เลิศองค์นี้ได้
เราได้เรื่องนี้เพราะขอตรงนั้น
เทคนิค
อ้าวมึงอันนี้ไม่รู้เหรอ
เทคนิคอ่ะสมมติ
ไม่รู้เพราะว่าปกติก็ขอเหมือนกันทุกที่
อ่า
อ่ะแล้วถ้าได้มามึงจะรู้ได้ไงมึงจะต้องไปแก้ที่ไหน
ใช
ไม่รู้ก็ไปให้ครบทุกที่ที่ขอ
่ แม่ถ้าสมมติแม่จะขอเงินล้านหนึ่งสมมตินะพระพิฆเนศล้านหนึ่ง
วัดนี้ ความรักวัดนี้
เออความรักล้านสองเออ
ธุรกิจวัดนี้
ใช่แต่ถ้าขอเป็นตัวเงินและอยากจะขอหลายๆที่อ่ะเอาวัดจีนล้านสองวัดไทยล้านหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดมันล้านสองเข้ามาตามยอดนั้นเราจะได้รู้ว่า
ฮินดู
เป็นที่ไหน อ่า
แต่ถ้ามันได้มากกว่าทั้งหมดที่ขอก็ทั้งหมดเลย
แก้ให้หมด
แม่เขาจะมีแบบเขาจะมีคลังคลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาอยู่ว่าเอ้ยช่วงนี้ควรไปที่ไหนอย่างเช่นล่าสุดปีที่แล้วเนี่ยหนูเพิ่งไปรำถวายเออพญาศรีสัตนคราช
อืม
อืมเพราะว่าบางทีเราเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณช่วงนั้นอะองค์ไหนที่มาที่แบบมาหาเราอะไรใช่อย่างช่วงนี้ก็จะเป็นพ่อปู่ฤาษีที่มาคือหนูต้องมีต้องเล่าก่อนว่าช่วง
มาเซฮายเรา
เดี๋ยวนะเป็นช่วง
สมัยเรียนอะเป็นช่วง
ไม่ใช่ว่าท่านจะอยู่
ไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็มีไปไปมาเอามึงคนขอพร่เป็นล้านเขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดเขาอยู่กับมึงแล้วเขาก็จะไปหาคนนู้นคนนี้ที่เขาขอเข้าใจใช่
ใช
ณตอนนี้ช่วงนี้
ป่ะ
องค์ไหนอยู่กับมึง
น่าจะไปองค์เกาหลีเออที่วัดบงอึนซาเนี่ยที่ไปขอแล้วประสบความสำเร็จ
แสดงว่าช่วงนี้
อืม
ช่วงนี้เป็นปู่ฤาษีของหนูพ่อแก่
แล้วหนูรู้ได้ไม่หนูรู้ได้ยังไง
ไม่ละอันนี้อยากรู้ว่ารู้ได้ไง
คือเขาจะมีส่วนใหญ่นะเพชรจะมีหมอดูหลายๆคนแล้วกันเนาะเขาก็จะทัก
อืม
ส่วนใหญ่จะทักพร้อมๆกัน
ว่าช่วงเนี้ยให้ทำบุญกับ
ช่วงนี้
องค์นี
กับองค์นี้ใช่พ่อแก่เด่นนะช่วงนี้พระพิฆเนศเด่นนะอะไรอย่างนี้
้
อ่ะถ้าก่อนช่วงช่วงพ่อแก่
อืม
ค่ะ
องค์ไหนเด่น
ของหนูก็จะเป็นพญานาคราชศรีสัตนคราช
ที่หนูไปรำถวาย
อื
ใช่ค่ะก็ก็รำแล้วก็ได้มาจริงๆไหมคือหนูจะไม่ได้ขอแบบร้อยล้านสิบล้านเลยคือหนูก็เริ่มจากศูนย์บาทเหมือนกันนะอย่างอย่างเพชรนะคะเพชรก็จะขอแบบแรกๆเลยนะก็หลักหมื่นหลักแสน
ม หลักล้าน
มาหลักล้านหลักสิบได้
ซึ่งได้หมดโป๊ะ
ได้ไหม
ได้หลักสิบกำลังรออยู่อีกนิดนึง
โป๊ะ
แล้วขอความรักเราต้องไปขอที่ไหน
ความรักก็ต้องของหนูมีไต้หวันกับฮ่องกงฮ่องกงก็คือ
ด้ายแดง
เออ
ได้แดงไต้หวันก็เทพจันทรา
ด้ายแดง ใช่
อุ้ยแต่ขอเราได้นะพี่ไม่ได้อ่ะสอง
หนูได้เลยนะแม่
ความต่างคืออะไรรู้ป่ะความสวยไงน้ำเพชรมันขอแล้วมันได้
ไม่แม่ คือตอนนั้นเป็นช่วงที่จะไม่เอาใครแล้วเพราะว่าอยากโฟกัสกับตัวเองตั้งแต่เลิกกับแฟนเก่าไปเนาะก็
แฟนเก่าที่เป็นดาราอารมณ์ดี
ใช่ใช่ตลกขบขัน
อืม
คบกันนานไหม
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
อืม
ปีหนึ่งซึ่งตั้งแต่พอเริ่มประกาศว่าแบบโอเคเราคบกัน
ที่
อืม
ก็ดราม่าเลย
ก็ใช่ค่ะ
ดราม่าตอนนั้นมันคือยังไงนะเห็น
คือหนูอะไม่ได้โฟกัสเรื่องดราม่าเลยนะแม่เพราะหนูรู้สึกว่าไม่มีใครรู้ดีเท่าเราสองคน
อืม
แล้วที่เราเลิกกันเนี่ยมันเป็นเพราะเราสองคนจริงๆมันไม่ใช่เป็นเพราะคนอื่นเลยไม่มีเลยคำพูดคนอื่นไม่มีผลต่อความสัมพันธ์ของหนูทั้งคู่เลยหนูกล้ารับประกันเลยแล้วก็หนูรู้สึกว่าหนูก็รักเขาจริงๆหนูไม่ได้แบบว่าแค่จะหลอกเพื่ออยากเข้าวงการเพราะหนูก็อยู่ในวงการอยู่แล้ว
อืม อืมอืมอืม อืม เขาดังอยู่แล
ซึ่งคนมองแบบนั้น
้ว
คนมองว่าหนูไปหลอกเขาอยากจะได้กระแสเพิ่มว่าเขาเป็นดาราอยากจะดัง อะไรเงี้ยคืออยากจะบอกทุกคนว่าอย่าไปมองคนที่ภายนอกอย่างเดียวคือสำหรับหนูนะตอนที่หนูคบเขาอะเขาหล่อมากสำหรับหนู
อืม อืม
หนูไม่เคยคิดว่าเขาไม่หล่อนะแม่สักวันเดียวนะ
อืม
หนูก็เลยแบบว่าทำไมจะต้องมาบอกว่าแฟนฉันไม่หล่อสุดท้ายความหล่อความสวยมันคือความมั่นใจของตัวเองมากกว่าหนูคิดแบบนี้แม่
อืม
อืม
เออ
แล้วสุดท้ายก็อาจจะไม่ได้ไอ้นั่นแล้วก็แยกย้าย
ก็แยกย้ายค่ะมันมันต้องแยกย้ายจริงๆเพราะว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วมันคนละแบบคนละความคิดกันแล้วอะไรเงี้ย
แล้วก็
ถ้าอยู่ไปมันจะแย่ลงกว่าเดิม
ไม่ได้เกี่ยวกับมีคนนู้นคนนี้หรืออะไร
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับพวกกระแสลบชาวเน็ตที่
เป็นการคุย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลย
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวว่าบางคนก็บอกว่าเราไปมีนู่นใหม่
ไม่มีไม่มี
ไม่มี ตัวรวมถึงตัวเขาด้วย
เขาก็ไม่มีมันคือเรื่องของคนสองคนเลยอะ
อืม
ถือว่าอกหักไหม
อืม
อกหักหนักมากค่ะแม่
อุ้ยจริงเหรอ
เป็นหลายเดือนนะมันคือความรักแม่
แต่แค่รู้ว่ามันไปต่อไม่ได้มันก็เลยต้องมานั่งคุยกัน
อืม ใช่เราพยายามคุยทะเลาะกันก็แล้วคุยดีก็แล้วอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ไม่ใช่อะไรเงี้ยอืมอกหักอกหักเลยค่ะก็ไปบวชเลยอะจริงๆไปบวชอะมันแค่คอร์สสามวันอืมแต่ว่าที่อยู่กับตัวเองหรือว่ากลับไปอยู่บ้านเงียบๆโดยที่ไม่ไม่สนใจใครอะนานฮีลตัวเองนาน
อ๋อ เป็นเพราะอะไรเราขี้หึง
เขาก็หึงเราด้วยคือหนูไม่หึง
ใครหึงใครมากกว่ากัน
เออ
น่าจะเขา ต้องบอกว่าเขาก็จะไม่ได้ไว้ใจหนูขนาดนั้นด้วยความที่เอาเขาคิดว่าเราจะมีคนเข้าหาตลอดแต่จริงๆแล้วเราไม่มีเลยเรากล้าแบบเอายื่นโทรศัพท์ให้ดูเลยไม่มีจริงๆอืมคือไม่มีก็คือไม่มีอ่ะ
อืม อืมอืม
แล้วตอนนี้ความรักครั้งใหม่
อ่า
ค่ะ
เป็นยังไง
ก็ต้องเล่าก่อนว่าไปเจอที่คอนเสิร์ตแม่
อ่า
เจอกันในคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
เจอกันแบบ face to face ตัวจริงเลย
เขาเขาเจอ
แล้วไปกันแบบว่าเราไปกับกลุ่มเพื่อนกระเท
แล้วก็ไปกับกลุ่มเพื่อน
ยแก๊งชะนี
ใช่ชะนีกระเทยแล้วก็ชีก็อยู่กับแก๊งเพื่อนผู้ชายชีอะไรเงี้ยแล้วเรามองโต๊ะนั้นแหละจริงๆนะเราเห็นแค่เขาเด่นมาอยู่คนเดียว
อ่า
เออแล้วก็งงว่าทำไมต้องเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราไม่ได้มองผู้ชายเลย
และเราอะ เต้นแรงเป้าตอนอยากรู้ว่าผู้หญิงเวลาไปแบบ
ถ้าเป็นเจนไป
เออเออ
ดื้อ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 แล้วถ้าเป็นน้ำเพชร
ไปกับเพลงอิงวรันธร
ใช่
เดี๋ยวสักวันฉันจะมอง
ฉันจะ มองดูดาวบนฟ้าอย่างนี้เลย
มึงเพลงช้าก็
แล้วได้
ได้
อีนี่เต้นยั่วเอวเนี่ยกูนึกว่าเครื่องอีนี่บุรีเน็กบดบดบดขยี้ขยี้ไม่ได้
ไม่
เป็นยังไงอะหลังจากนั้นเขาชูดเรามะ
เข้ามาจีบยังไง
เขาชูดเรามะ
เขาเขาเขาก็เดินมาแล้วเขาแบบเออขอไอจีขอเบอร์อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเลือกที่จะขอเบอร์เพราะเขารู้สึกว่าเบอร์เป็นส่วนตัวมากๆอะไรเงี้ยใช่แล้วเราก็เลือกที่จะให้เขาทั้งที่แม้กระทั่งแก๊ปเกิบเราก็ไม่ให้ไม่เคยให้เบอร์ตัวเองให้เบอร์ผู้ช่วยเขาไปทักเขาเดินมาเลยแล้วไปกินราเมงกันต่อไหมอยากรู้จักมากกว่า
อืม อุ้ย
กินแล้วเราก็โอ้ได้คุยกับเขามากขึ้นแล้วก็ได้ยินเอ่อเอ่ออายุเขาแต่แล้วเขาบอกยี่สิบเจ็ดเราโอ้เท่ากันเลยค่ะบอกไม่ยี่สิบเอ็ดเราแบบ
อ๋อ
ฮะ
ก็เด็กกว่าหลายปีอยู่อามาเนี่ยผู้ชายที่เด็กกว่าเอามาเข้ามาเข้ามาทักทายคนพี่สาวคนสวยหน่อยเร็ว
ห่างกันกี่ปี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนเธอเหรอ
อ้าวไม่มาหาป้าเลยดิถ้างั้นน่ะอยู่กับคนสวยเลยดิ
โตแล้ว
ไปกินราเมง
ก็คุยก็กินราเมงไงได้แลกเปลี่ยน
แล้วหลังจากแยกจากราเมงอะใช้เวลานานไหมกว่าก็จะทักมาหรือโทรมา
อืม
วันวันต่อมาเขาชวนไปร้านกาแฟเลย
อ่าอืม
คือตอนแรกเราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแค่แบบว่าเอออาการเมาหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันก็อยู่ในที่อโคจรหลังจากนั้นก็คือเจอกันเกือบทุกวันไปกินข้าวไปอะไรแล้วก็แยกย้ายกินข้าวแยกย้ายอะไรเงี้ยอืม
จนวันนี้
จน
กี่กี่เดือนกี่ปี
จนวันนี้ก็เกือบครึ่งปีแล้วแม่ก็ตอนนั้นก็เขาเพิ่งบอกตอนที่เราเออคบกันเนาะเขาก็เพิ่งบอกว่าเขาต้องไปเรียนต่อนะช่วงกุมภา
คำว่าตอนแรกยังไม่ได้บอกช่วงช่วงระยะเวลาแน่เลย
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะไปเรียนต่อเมืองนอกใจหายวูบเลยป่ะ
ใจหายวูบเลยแบบถามเขาว่ากี่ปีเขาบอกโอ้ยแค่สี่เดือนระยะสั้นโอ้โห
โอ้ยดีใจเลยป่ะสี่เดือน
ก็สี่เดือนก็นานอยู่
ก็ยังใจหายอยู่
เราก็เลยบอกไปที่ไหนเดี๋ยวจะทำวีซ่า
แล้วเขาไปเรียนต่อที่ไหนอะ
เรียนที่ออสค่ะที่บริสเบนใช่
บริสเบนออสเตรเลีย
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะกลับแล้วปะ
เดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะเมื่อเช้าจริงๆตัวสำหรับตัวเพชรเนาะเพชรไม่เคยมีปัญหาเรื่อง
แป๊บเดียว
long distance เพราะเพชรก็เคยมีแฟนระยะทางไกลเนาะแต่ว่าเพชรคิดว่าน่าจะเป็นที่เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้เพราะว่ามันก็ต้องเข้าใจว่าเขายี่สิบเอ็ด
อืม
เด็กยี่สิบเอ็ดก็ยังอยากจะเรียนรู้โลกแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาชอบที่จะได้เรียนรู้โลกมากๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถโฮความรู้สึกเพชรได้ขนาดนั้นแล้วก็
อืม
เออก็คุยคุยกันว่าเออแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีล่ะจะให้ฉันไปอยู่กับเธอฉันก็ต้องทิ้งงานฉันมันก็ไม่ได้เธอจะกลับมาเธอก็ต้องเรียนอยู่ดีอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าให้เขาไปใช้ชีวิตของเขาเราใช้ชีวิตของเรากลับมาจะเป็นไงค่อยว่ากัน
อืม
ตกลงกันแบบนั้นแต่ว่าเรายังเป็นแฟนกันนะ แค่ว่าต่างแยกย้ายกันไปทำอะไรของที่เราชอบหรือเปล่า
อือหือ
คือสถานะมันยังอยู่แม่แต่ความรู้สึกอะณวันเนี้ยเราโฟกัสตัวเองเขาโฟกัสตัวเขา
หรือ อ่า อืม
แล้วเราก็ค่อยมาคุยอีกทีว่าถ้ากลับไทยมาเนี่ยไอ้ตรงกลางของเรามันยังอยู่กันไหมถ้าไม่อยู่เราก็แค่แยกย้ายเป็นเพื่อนกันเหมือนที่ผ่านมา
สตาร์ฟความรู้สึกไว้ก่อน
สตาร์ไว้
freeze ไว้
freeze เอาไว้
freeze ไว้
ฉันว่าเหมือนเดิม
เดี๋ยวพอกลับมาค่อยละลายน้ำแข็งดู
นี่เดา
เดี๋ยวก็รู้
แต่เอางี้เชื่อว่ายังเป็นความขุ่นเคืองหรืออยากรู้ในใจเพราะฉะนั้นเราพูดกันเองก็ไม่รู้เรื่องกันเปิดไพ่ไหมล่ะ
นั่นดี เพราะว่าได้ข่าวมาว่าเป็นคนไม่สมหวังในความรักเลย
อืม เอา
สักครั้งเหรอ
ไม่เลยค่ะตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่มีแฟนครั้งแรกเลยก็คือส่วนใหญ่ผู้ชายที่เข้ามาหาเราเนาะเข้ามาจีบเราเนี่ยจะจีบคุยกับเราได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเราจะมีเพื่อนสนิทเป็นตัวป๊อปโรงเรียนเลยก็จะไปไหนไปด้วยกันเวลาเราไปเดทกับแฟนเอ้ยไม่ใช่แฟนเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยเขาจะไปด้วยกลายเป็นว่าอาทิตย์หลังต่อมาเนี่ยผู้ชายบอกเราว่าชอบเพื่อนเรามากกว่าสามคนที่พูดแบบนี้
อันนั้นหน่อยนะ
น้อยน้อยไหมน้อย
ซึ่งเราจะไปโกรธเพื่อนก็ไม่ได้ด้วยเออ
ไม่ได้เพราะเราเด็กเนิร์ดตอนนั้นแม่เราจะแบบไม่ได้ตัวป๊อปตัวอะไรคือแค่เพื่อนเราป๊อปแต่เราไม่ได้ป๊อปด้วยไงเราก็ชอบเรียนชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าโอเคก็ชอบก็คุยกันอะไรเงี้ยอืมเพื่อนหนูก็แบบว่าชิลอ่ะมันเด็กอะแม่ยังไม่รู้จักคำว่าแฟนเลยตอนมัธยมอะ
อืม
ก็คือเป็นอย่างนี้มาทั้งสามคน
สามคน
แต่ได้ข่าวว่าก็มีความรักครั้งหนึ่งที่ถึงขั้นหนีไอ้เขาเรียกว่าตามผู้ชายเข้ามาในกรุงเทพเลยแล้ว
เป็นแฟนคนแรกเลยคบมาประมาณสองเกือบสามปี
แต่นั่นคือประตูในการเปิดเข้าสู่ชีวิตกรุงเทพเลยปะหรือว่ามี
เขา
ใช่
อื
เขามา
ม
คือ
เรียนเหรอ
เขามาเรียนกรุงเทพคือเราอยู่นครสวรรค์ด้วยกันเนาะเรียนที่นครสวรรค์ด้วยกันแล้วเขาเป็นรุ่นพี่กว่าหนูปีหนึ่งก็ช่วยกันติวจนเขาเนี่ยสอบติดมหาลัยที่กรุงเทพทีนี้เขาก็มาเรียนแล้วเรารู้สึกว่า มันมันมันแบบ
ห่าง
มันห่างเกินแล้วมันความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเขาเป็นอะไรเราอยากรู้อะไรเงี้ยเขาบอกเลิกเรา
เราก็เลย
เราก็เลยจองตั๋วรถตู้นั่งมาลงอนุสาวรีย์ซึ่งไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตพอมาถึงปุ๊บอุ๊ยเราจะต้องไปไงต่อเนี่ยมอนี้ไปยังไง
อืม
อุ้ยเหมือนซีนในหนังเลยอ่ะ
ก็เลยเดิน เดินถามคนแถวนั้นเดินถามลุงวินถามอะไรเงี้ยว่าลุงคะทางไปมหาลัยเนี้ยไปยังไงต้องนั่งรถสายไหนบอกรถเมล์สายนี้เลยรอแป๊บนึงเดี๋ยวมาอ่านตัวเลขข้างบนนะก็โอเครออุ๊ยสายนี้มาแล้วพอถึงปุ๊บหนูนั่งข้างคนขับที่เขาจะเป็นที่วางเกียร์
เฮ้ย อ่ะ
หนูนั่งปึ้งแบกกระเป๋าลุงคะถ้าถึงมอเนี้ยบอกหนูนะคะเดี๋ยวหนูจะลง
อ่ะอุ้ยยังกันในหนัง
แม่
ละครหนึ่งเรื่อง
จากอนุสาวรีย์ไปมหาลัยอะชั่วโมงหนึ่งหนูนั่งตามเนี่ยถึงยังคะลุงยังยังอีกแป๊บหนึ่งก็นั่งอยู่เกาะเกาะตรงเกียร์เขาอะ
อ่ะแล้วพอไปถึงมอแล้วยังไงต่อ
ไปถึงมอหนูก็ไม่รู้ว่าเขา
แล้ว
เออ
อยู่ตึกไหน
โทรหาเขาไหมอ่ะ
เขาบล็อกทุกอย่างคือไม่
เลิกปุ๊บ
ติดต่อใครไม่ได้เลยมีแค่ตัวเราคนเดียว
พอบอกเลิกปุ๊บบล็อกทุกอย่าง
บล็อกทุกอย่างหนูก็เลยไปที่คณะคณะหนึ่งคณะวิทยาศาสตร์มั้ง
เอาชื่อเขาไป
ไม่นั่งรอนั่งรอว่า
อ๋อเพราะรู้ว่าเขาอยู่คณะนี้
ไม่รู้
แล้วทำไมต้องเป็นคณะนี้อ่ะ
รู้แค่ว่าเขาเป็นเขาเรียนวิศวกรแต่หนูไม่รู้ว่าเออคณะเนี้ยมันคือสายอะไรอะไรอย่างเงี้ยจนมีหนูนั่งร้องไห้ว่าหนูจะทำยังไงดีหนูท้อแล้วอะไรเงี้ยก็มีพี่ผู้หญิงคนนึงใส่แว่นเดินออกมาน้องเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยให้พี่ช่วยอะไรไหมแล้วบอกหนูมาหาแฟนค่ะเขาเรียนแบบวิศวะอะไรเงี้ยหนูไม่รู้ว่าตึกนั้นอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเรียนไหมอะไรเงี้ยพี่เขาบอกพี่พอจะช่วยได้ก็คือตึกวิศวะอยู่ด้านหลังเดินไปประมาณนี้อะไรเงี้ย
คณะ สายอะไร อืม อืม
ก็เดินไปแล้วก็ไปเดินไปหาเนาะมันก็ตึกใหญ่แบบใหญ่มากๆอะแม่ก็หาหายังไงก็ไม่เจอก็เลยยืนอยู่นิ่งๆก็แบบ โนเวก็ตั้งใจแบบคงนั่งรถกลับมั้งอะไรเงี้ยจนกระทั่งเห็นเขาเดินมากับเพื่อน
มึงจะมีกี่คนที่โชคดีที่ไปแล้วเป็นวันธรรมดาใช่ไหม
เฮฮามาเลย วันธรรมดาเขาเพิ่งเรียนพิเศษเสร็จ เพราะถ้าตอนนั้นเขาไม่เรียนอ่ะคือเขากลับห้องแล้วอะไรแล้ว
อ่ะแล้วพอเขาเดินมาเราเห็นเขาเขาเห็นเรา
เขาตกใจ
แล้วยังไงต่อ
เราร้องไห้เขาแบบทำแบบ
อย่าบอกนะทำเป็นไม่รู้จัก
ทำเป็นไม่รู้จักก่อน โคตรเจ็บเลยนะ moment นั้นเขาเดินไปเพราะเขาอายเพื่อนแบบไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่าแบบเขาเขาไม่ได้บอกใครไงคือสังคมใหม่อ่ะ
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน
สังคมใหม่ไม่มีแฟน
แล้วพอเพื่อนบาบาไปปุ๊บเขาก็เดินกลับมาว่ามาทำไมมาทำอะไรหนูก็แบบว่าทำไมทำไมต้องบล็อกกันทำไมแบบต้องเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รักแล้วว่าจะมาทำไมกลับบ้านไปเถอะ
เออ
อ่ะแล้ว
เขาก็นั่งรถเมล์มาส่งที่อนุสาวรีย์นั่งกลับ
อ๋อยังดียังนั่งไปส่งเพื่อส่งให้เรากลับไปต่างจังหวัด
ใช่
แต่หลังจากนั้นเราก็ก็มาอยู่กรุงเทพเลยปะ
ก็ไม่ค่ะหนูก็เรียนต่ออีกปีหนึ่งมหาเอยเรียนมัธยมแล้วก็มาต่อมหาลัยที่มบูรพาบางแสน
อ๋อ
ก็ไม่ได้อยู่กับเขาเลยไม่ได้ แต่จนวันนี้ก็เป็นเพื่อนกัน
เธออกหักเก่งเหมือนกันนะ
อันนี้ถือว่าอกหักแรงนะมึงอันนี้กูว่าเคสเนี้ยแรง
เธอ
โดนมาหมดแม่บางคนนะมาคบกับหนูปีนึงหนูเพิ่งรู้ว่าเขามีแฟนแล้วสามปีอ่ะคบกับแฟนมาสามปีอ่ะ
โลกใบที่สอง
เออ
นี่เลยเป็นที่มาเลยนะ เป็นรองอะไรนะเจ
ตำนานนางรอง
ตำนานนางรองทั้ง
อืมประกวด
เรื่องเรียนเรื่องประกวดกับนางงามเรื่องแฟน
เรื่องแฟน
แต่ชื่อเรามันชื่อที่หนึ่งนะ
อิสรีแปลว่าที่หนึ่ง
ใช่อิสรีคือ อันดับหนึ่งที่หนึ่งผู้มีอำนาจอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่า
ถามมาดูไหมล่ะ
อยากถามอยู่ค่ะแต่ว่าหนูก็พยายามมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
เอางี้
ค่ะ
พี่ว่านะน้ำเพชรน่าจะอยากรู้เรื่องนี้แล้ว
ก็อยากดู
ว่ามิถุนา
ที่เขาจะกลับมา
อุ๊ย
จะไปต่อ
แม่เปิดตรงนี้ตรงนี้นะ
เอ้า
เออ
หมอดูขึ้นมาเหรอ
ร้านเหล้าเราอ่ะมีแผนกมูร้านเหล้าเรา
พี่เจนเปิดหรือว่าหมอดู
หมอสิ
หรอ
เออมา
อาจารย์ฝ้ายมาอยู่ตรงนี้
วาบมาก
warp มา
เห็นไหมวาวา
งงมาก warp มาปุ๊บ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ฝ้าย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ฝ้ายสวัสดีค่ะเป็นอาจารย์ที่พี่แพทกับพี่เจนเนี่ย
อืม
ก็คือ
และคนดังท่านอื่นอีกมากมายในวงการ
คือถ้าเป็นสมัยเนี้ย
อ่า
เขาคือ Chat จี พี ที ของพี่กับพี่เจน
อ่า
เป็นที่ปรึกษา
เพราะว่า ยุคใหม่เวลาเขาแบบว่าสงสัยอะไรเขาจะถาม
อืม Chat จีพีที
เจพีทีแต่เรา
แต่ถ้าเป็นเราสองคน
ฝ้าย
เปิดไพ่หน่อยค่ะ
เออ
เอาไหนก่อน
อยากได้อันไหน
เอานี้ก่อนก็ได้ค่ะตื่นเต้นอะ
อ่า อืม
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไพ่ฤาษี The Hermit ไพ่พระไพ่ฤาษี The Hermit
อืม
แสดงว่าเขามีพ่อปู่ที่พูดแล้วขนลุกเลยอะ
ก็เขาเพิ่งพูดเมื่อกี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครอง ถ้าเขาเปิดช่องไลฟ์ TikTok โบโบเบเบ้เปิดไพ่เนี่ย โอ้โห เอฟ ซี ช่ำนี่ก็ช่ำอยู่แล้ว
แสดงเป็นคนมีครูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อืม
มีมีครูมีครูอันนี้คือไพ่ของคนที่แบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครอง มีครูบาอาจารย์ และที่มาจนถึงทุกวันนี้ได้
ว้าว
ก็เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครอง ตั้งจิตอธิษฐานในใจเลยนะคะ แล้วหยิบออกมาสิบใบ ใบที่หนึ่งของเขา
อ่าใบที่หนึ่งโซะ
เก้าไม้เท้า เห็นไหมเมื่อกี้นี้ก็เลขเก้าเลขดาวเกต หน้าตาแบบละมุนแล้วเป็นคนแบบสมัยใหม่ยุคใหม่เนาะ แต่คิดว่าน่าจะแบบมูช่ำและมีความแบบแก่กว่าอายุจริงอะหมายถึงว่านิสัยเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยต้องมีเพื่อนแก่ๆต้องมีเพื่อนรุ่นพี่อะถึงจะดีแปดดาบ
โตเร็ว
ทำนายไว้เลยนะ เนี่ยคือไพ่ The Sun ไพ่คุณณปภานะคะ ไพ่ดีที่สุดในสำรับไพ่มีชื่อเสียงมีความสำเร็จ
อืม
และมีแสงเข้า ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบแปดค่ะ
หวายยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่แหละ The Sun
อืม
เข้าวันเกิดยังคะ
เข้ากันยาค่ะ
กันยาปีนี้เป็นต้นไปและอาจจะ ถ้าเดือนเลยนะ กุมภาปีหน้า คุณอาจจะได้ เหมือนแสงที่มันแบบสว่างมาก แต่ต้องทำใจนะว่าแสงคุณอะมันจะมากับ ความเจ็บปวด มันจะมากับดราม่า
อืม
ก็ไม่แน่ แบบได้อะไรมาก็ต้องเสียอะไรไป
ก็ต้องเสียบางอย่างไป
อืม
มันต้องแลกดวงของคุณมันเหมือนมันต้องแลกได้อะไรมามันต้องเสียอะไรไป
หมายถึงถ้าได้ตำแหน่งที่หนึ่งหรืออะไรเงี้ยเหรอคะ
อาจจะมีการสูญเสียเลยอะไรอย่างเงี้ยดวงเขามีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองอ่ะมันก็เลยทำให้เขาอ่ะ
อ๋อ
เอ้ยที่สองก็ได้ดังเหมือนกันปังเหมือนกันเผลอๆปังกว่าด้วยแต่ไม่ต้องเสียอะไรไปณ
ค่ะ อืม
วันนี้เดือนพฤษภาไปจนถึงเดือนกุมภาพยายามไปเสียเลือด
เริ่มเลยไหมล่
บริจาคเลือดศัล
โอ้ยใจเย็น
ะ
ยกรรม
ตะกี้นี้พูดพูดถึงว่าอันนี้คือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่คืออายุคุณ
ค่ะ
อายุของคุณแต่อายุถอยหลังกลับไปเนี่ยยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือเป็นเด็กที่แบบสู้ ต้องสู้ต้องฝ่าฟันเพราะว่ามันเป็นไพ่แบบเด็กถือดาบถอยหลังกลับไปอีกค่ะคุณขา ยี่สิบหกลองย้อนดูอดีตตัวเองนะนึกในใจก็ได้ไม่ต้องพูดออกมาว่าเฮ้ยช่วงอายุประมาณยี่สิบหกเนี่ย มันมีอะไรที่แบบโดนมัดไว้อะถอยก็ไม่ได้ไปก็ไม่สุดไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นไพ่แบบ แปดดาบ
งานน่ะงานงานที่ขยับตัวลำบากไหม
อยู่แล้วอะมันมัดอยู่แล้วคือมีเงื่อนไขห้ามกลับกี่โมงห้ามนั้นห้ามนี้ห้ามนู้นอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
โอกาสมันอาจจะเข้ามาก็ได้แต่คุณโดนมัดไว้ขนาดเนี้ยช่างมันช่างแม่งมันจะเป็นอดีตไปแล้ว
อืม
แค่ไพ่มันขึ้นเฉยๆตรงนี้ยี่สิบแปดและยี่สิบเก้านี่คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับทำนายไว้เลยว่าคุณอาจจะได้งานใหญ่ๆหลังดาวเสาร์ย้ายหลังดาวพฤหัสย้ายเดือนนี้มันมีดาวย้ายทั้งสามดวง
อืม
ให้คุณไปไหว้ปู่คุณนั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณนั่นแหละและมีมากกว่าหนึ่งคนด้วยคุณไปไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนเลยคุณร้องไห้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเลยพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์เข้าแน่นอนพี่แพท
งานใหญ่เงินก้อนใหญ่
คอลลาเจนพี่แพทหรือเปล่าคะพี่แพท
เวอ
สงสัยจะเลลานีพัดห
เปล่านะ มันจะไปติดอะไรสามล้านมันติดอย่างเดียวเอาจากไหนไปให้เขา
สามสิบถึงสามสิบสามโอเคมัน drop ๆหน่อยไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นแบบตามดวงพอเราเข้าเลขสามเนาะมันอาจจะมีความต้องเลือกมากขึ้นต้องเหนื่อยมากขึ้นและ ถ้าเป็นความรักเนี่ยสงสัยต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ
อืมยังไม่มาในสามสิบถึงสามสาม
รักไม่ได้ดังใจไอ้ที่ชอบไม่ได้คบไอ้ที่คบก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมันมันเป็นไพ่แบบถ้วยมีมีของดีเยอะเลยนะของคุณอะของดีหมดเลย
นี่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
แต่เอาไม่ได้เอาไม่ได้เพราะอะไรเพราะพระค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จริง จริงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคุณต้องแลกไงแล้วคุณอยากมีความรักงานคุณจะเงียบคุณเอาไหม
อ่าไม่เอาค่ะ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นน่ะวิธีแก้
เอาเงินก่อน
อันนี้อันนี้เอาความรักนะ
คือ มีความรักได้อาจจะต้องแบบ ต้องแก้เคล็ดกันหน่อยอย่าหลังบ้านหลังใหม่และอันนี้ค่ะคือดาวค้างฟ้าไพ่ The Star ไพ่ผู้หญิงไพ่ผู้หญิงสวยที่สุดในสำรับคุณจะสวยมากอันนี้ไม่ใช่ว่าตอนนี้แบบไม่สวยนะสวยมาก
ไทยดีว่า
ค่ะ
อยู่แล้วแต่มันเหมือนมีความออร่าเหมือนแบบ
สะพรั่ง
เหมือนพี่แพทอะสวยมากในวันที่แบบสามสิบหกอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งสวยแค่ปีนั้นปีเดียวสามหก
ใช่กูสามเก้าก็อะไร เดี๋ยวนะมึงอะไรที่แล้ว
สวยมากๆและเป็นดาวค้างฟ้าแต่อาจจะไม่ได้พุ่งแรงเหมือนยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะแต่เนี้ยคือไม่ต้องแลกแล้ว
อืม
แล้วเผลอๆเนี่ยอาจจะมีความเป็นแบบศิลปิน
อินฟูไม่ใช่แค่นางงาม
อินฟู นักร้องก็ได้
นักเต้นได้ไหม
นักเต้นก็ได้มันคือมันคือเป็น artist อ่ะมันคือศิลปินอ่ะมันเป็นดวงดาวด้านใดด้านหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้สามเจ็ด
ไปบอกให้พี่มิกแต่งเพลงให้
สามแปด สามเก้านะคะเป็นไพ่ราชินีถือดาบบุกลุยสู้ไม่มีอะไรให้ต้องเตือนต้องระวังสี่สิบถึงสี่สิบสามว้ายผู้ชายมาแล้วจ้า
อืมนานหน่อย
ขาวหน่อยน่ารักหน่อยตี๋หน่อยต่างชาติโซนเอเชียได้นะคะแล้วก็มีความเป็น เอ่อไม่พ่อไม้ไปเลยก็อาจจะแบบเด็กกว่าเป็นสิบปีตอนนั้นคุณสี่สิบเขาอาจจะสามสิบเองก็ได้
ก็เดินตามแพทณปภาโมเดล
สมาคม
คบ welcome to นะสมาคมแบบเด็กกว่าเป็นสิบปีไปเลย
สมาคมกิน เด็ก
Welcome to my world
ก็ได้ นี่คือดวงของคุณสิบใบโดยที่ไม่ต้องถามอะไรเลย
หนักไม่ถามแล้วเนี่ย
แต่เดี๋ยวจะให้ถามหนึ่งคำถาม
โอเคคิดไว้เลยนะโควต้าแค่คำถามเดียวนะ
โอ้ มิถุนายนนี้ค่ะความรักของหนูกับแฟนอะจะเป็นยังไงต่อไปจะพอสหรือว่าจะไปต่อ
อันนี้คือเด็ก
อืม
อันนี้คือจะมีอัศวินขี่ม้าถือถ้วยมาอีกหนึ่งมันต้องเป็นรักต้องเลือกแน่ๆเลยคนนี้คืออาจจะคนที่เรารักคนที่เราชอบเนาะ
อื
อืม
ม
แต่คนนี้มันก็เลิศนะอัศวินคือมากกว่าโต
อืม
อืม
กว่าน่ารักกว่าแล้วก็เป็นไพ่ที่หน้าตาดีที่สุดในสำรับเป็นเหมือนนายแบบได้อยู่ในวงการบันเทิงได้นอกวงการก็ได้แต่ว่า จุงคนนี้แต่ได้ไปต่อกับ
ในฐานะแฟนเหรอคะหรือว่า
ความรักค่ะเป็นคู่ครองความรักไปไหนไปกันกินด้วยกันเที่ยวด้วยกันมีความสุขร่วมกันไพ่
มีความสุขอืม
อ้าวเป็นว่าสรุป
ขึ้นผู้ชายสองคน
ไปกันต่อ
ไปกันต่อแล้วเดี๋ยวเรามารอวัดกันดูมิถุนายนนี้
กลับมาครั้งนี้มันคือการให้อิสระกันและกันการเป็นตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
การเป็นความรักที่ ปรารถนาดีหวังดีต่อกันแต่อาจจะมีพื้นที่หรือ safe zone ของกันและกันมากขึ้นให้ได้หายใจหายคออะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นไพ่ใบนี้
อืม
อืม
แต่ พอเขาเชื่อใจเนาะแต่นี่มา
อื
แล้วยังไงต่อ
ม
ก็งานงานจะปังขึ้นชื่อเสียงมันมากขึ้น
ใช
เอ้
ผู้ชายก็จะเข้ามาหามาก
ใช่
ย
ขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะได้ไปต่อและจะได้เลิกเลยไหมเนี่ย
อืม
ก็อยู่กับขึ้นอยู่กับคุณ เด็กถือดาบคนนี้ว่าเขารักเรามากพอไหมเรียนรู้ที่จะเข้าใจกันมากพอหรือเปล่า
เป็นห้าไพ่สวยเลือกได้
สวยเลือกได้
เดี๋ยวเราปิดร้านเขาจะได้ดูดวงกันต่อเดี๋ยวเราต้องปิดร้านแล้วอย่าลืมก็คือมีละครของน้องเขาสองเรื่องรอ
ใช่ค่ะ
ฝาก
ด้วย
ฝากด้วยนะคะ
ด้วย
เออ
ฝากด้วยฝาก
ค่ะก็
ฝากไปแล้ว
แล้ว
ฝากแล้วเรียบร้อย
แล้วก็ขึ้นช่องทางนางน้ำเพชรไว้ไปตามนี่ดีว่าคนใหม่เตรียมเลย ดังแล้วอย่าลืมพี่นะ
เอ้
เฮ้ยแต่ดังแน่นอน
ย
confirm เลยน้องดังแน่นอน
ลูกเกาะ
ขอบคุณนะคะพี่ฝ้ายขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณมากค่ะพี่พี่เจนขอบคุณพี่ฝ้ายค่ะ
ปิดร้านเหล้าแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดร้านครั้งหน้าใครจะมานั่งเป็นแขกให้เราชงให้ดื่มมารอติดตามละกัน
ปิดร้านปิดร้าน เออปิดร้านปิดร้านปิดร้าน